ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ ไอ้ที่มีปรากฏภาพเนี่ยหวังว่าจะเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหม ไอ้ที่ร้องเพลงอ่ะ
อ๋อ เรื่องกัมพูชาใช่ไหมคะ
ใช่มันยังไง คือมีความแปลกใจเนี่ย
คือ
เอามองมุมหนึ่งแบบซีเรียสเลยนะเหมือนยั่วยุ
คือถ้าย้อนไปเนี่ย
แต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นที่ของเขาอ่ะ
ค่ะ อันเนี้ย อันนี้เป็นด้านล่างของปราสาทตาเมือนธม
ตาเมือนธมด้านบนเนี่ยมันที่เรา
ใช่ค่ะ
ดินแดนไทยชัดเจน
ที่เราจะเห็นภาพจากคลิปคราวที่แล้วอะค่ะ ที่จะเป็นคณะแม่บ้านภรรยานายทหาร
อืม
นี่คือต้องขึ้นมานะคะ
แล้ว
ซึ่งปกติเนี่ยเราเปิดให้เขาขึ้นมาได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทำบุญ แต่ว่าเขามาเรียงแถวแล้วก็ยืนร้องเพลง
เออ
ทหารไทยก็เลยต้องเข้าไปสกัด แล้วก็จะมีนายพลของกัมพูชาขึ้นมา แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของการเดินลงไปข้างล่าง ก็คือเข้าไปสู่พื้นที่ของเขา
อืม อืม
เมื่อวานคลิปที่ปรากฏเนี่ยมันก็จะเป็นคลิปด้านล่างอะค่ะ
อืม
เพจกรุงเทพวันนี้โพสต์คลิปนี้เป็นภาพกลุ่มทหารชาวกัมพูชายืนเรียงแถวร้องเพลงที่พื้นล่างปราสาทตาเมือนธม
อืม
แล้วลักษณะก็คือเป็นการตั้งใจร้องและตั้งใจถ่ายด้วย
อืม
พอร้องเพลงจบก็ทำวันทยาหัตถ์กันเนี่ยค่ะ
อืม นี่ดีนะเราก็มีความเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะแต่มันก็เรื่องของเขาอะนะ เพียงแต่เหตุการณ์ที่มันสืบเนื่องจากคราวที่แล้ว ที่ขึ้นมา ในดินแดนเราคือเราอนุญาตอนุโลมให้ขึ้นมากราบสักการะได้ใช่ไหม แต่ขึ้นมารวมตัวกันร้องเพลง หลังเกิดเรื่องไหนว่าจับมือดีกันแล้วก็ไปร้องหรือเป็นภารกิจปกติ อ่ะเขารวมตัวกันต้องร้องแบบนี้ใช่ไหม เออ ว่าแต่ว่าเนื้อไปไหนเนี่ย นี่ไง
ก็คือไม่แน่ใจว่านี่เป็นภารกิจอะไร แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของเขา บางคนก็วิเคราะห์ว่า
อ่า
เอ๊ะ หรือเขามีปัญหาอะไรภายในหรือเปล่า ก็เลยพยายามจะหาประเด็นขัดแย้งกับไทยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ อันนี้ทางเพจกรุงเทพวันนี้เขาวิเคราะห์นะคะ
อืม เออถ้าอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวของเราขึ้นไปร้องกันบนตาปราสาทตาเมืองธมเป็นที่เราเนี่ย ร้องเพลงเลย ดีไหม มันจะเป็นการยั่วยุไหมไม่สามารถพูดเป็นรายการเรื่องเล่าเช้านี้แต่กรรมกรข่าวคอยคุยนอกจอพอพูดได้ผมเชื่อว่าหลายคนติดตามข่าวนี้เกิดความรู้สึกไปร้องกันบ้างดีกว่า อ่ะท่านผู้ชมและเพลงที่เหมาะมาก คือเราสู้ ร้องยังไง
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป่องเมืองคุ้มเย้า มันต้องเสียงพี่ยุทธไหมคะ
พี่ได้เพลงใหม่แล้วเหมาะกว่าอีก เอาเพลงนี้เป็นเพลงช้าสักนิดหนึ่งแต่ร้องโดยครูสันติรุนเพ สันติรุนเพท่านผู้ชมรู้จักใช่ไหม ท่านเพิ่งล่วงลับไปไม่นานนี้
ค่ะ
แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลๆต้องเป็นของเราชาติไทยเคยได้ยินไหม เพลงแผ่นดินของเรา เลือดไทยไหลลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรีคนไทย ต้องมีวันสักวันอันนี้เนื้อเขาว่างี้นะให้ไทยล้างใจอัปรี แผ่นดินของเราย่อมเป็นของเราอยู่ดี น้องช่วยพี่สักนิดหนึ่งเหนื่อย
เพลงนี้ใบร้องไม่เป็นนะคะ
ที่ใด ต้องเป็นของไทยอยู่ดี อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาก ท่านผู้ชม เพลงนี้เหมาะไหม
ไม่คุณผู้ชมบอกว่าพี่ยุทธเสียงดีมากค่ะ นึกว่าพี่สันติมาเอง
เหนื่อยมากนะมันต้องเปล่งไงแผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทยไปร้องประสานกับบนนั้นนะ
ค่ะเรียงแถว
<laughs> จะเป็นยังไงอะไร มีอะไร
ใช่ค่ะเราก็จะปิวเพราะว่าพี่ยุทธร้องถูกคีย์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ฮะ <laughs> ฮะ เอาเพลงนี้ได้เลยนะ
นี่คุณผู้ชมบอกว่าเออเพลงนี้เลย อืม
นี่ไงใช่ไหม
ให้ร้องอีกค่ะ
พอแล้ว อ่านี่ถือเป็นการแทรกสักนิดหน่อยเดี๋ยวพี่หาประเด็นข้างนอกนิดหน่อยน้องอ่านความเห็นท่านผู้ชมไป พี่สังเกตแล้ว
ค่ะ
คนดูกรรมกรข่าวคุยนอกจอ อยากแสดงออกเอาเท่าที่อ่านได้ นึกออกใช่ไหม อ่าเดี๋ยวพี่จะเข้ามาแป๊บหนึ่งไปสั่งงานหน่อย
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าลืมเลยผมต้องการแสงด่วนเลย อ่าช่วยกดไลค์กดแชร์ใช่ไหม
คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ
อืม
กด Follow กดทุกอย่างยกเว้นกดบล็อกค่ะ
อ่ะอ่าเดี๋ยวพี่เข้ามาแป๊บเดียวไปสั่งงานเพราะดูสถานการณ์ล่าสุดทำไมมันเงียบไปข่าวอ่ะแผ่นดินของเรา
อ่า
ย่อมเป็นของเราอยู่ดี ที่ใด ย่อมเป็นของเราอยู่ดีเอาตัดไปสิ
เออ เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้พี่ยุทธร้องทั้งเพลงอืม ใช่ไหมคะ อ่า คือเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขารวมตัวกันคือมันคือกิจกรรมอะไร อืม <laughs> มา เดี๋ยวรอพี่ยุทธสักครู่นะคะ